ณคืนที่มืดมิดเหนือมหาสมุทรอินเดีย เที่ยวบิน MH370 ดำเนินไปอย่างเงียบเชียบ ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเป็นเที่ยวบินสุดท้ายที่โลกได้รับรู้ การหายไปของเครื่องบินลำมหึมา พร้อมผู้โดยสาร 239 ชีวิต ไม่ใช่เพียงโศกนาฏกรรม แต่มันคือรอยแตกในความเป็นจริงของเรา สัญญาณสุดท้ายคือคำพูดสั้นๆ จากนักบิน ก่อนที่ความเงียบงันจะเข้าครอบงำเรดาร์อย่างถาวร ทุกการค้นหา ทุกการวิเคราะห์ ล้วนนำไปสู่ทางตันที่ไม่มีคำตอบ แต่ในความมืดมิดนั้น นักวิเคราะห์ข้อมูลที่ไม่เคยเปิดเผยตัวตน กลับพบความผิดปกติที่น่าขนลุก พวกเขาพบว่าข้อมูลที่บันทึกไว้ไม่ได้บ่งชี้ถึงการตกกระแทกหรือการระเบิด แต่เป็นการจางหายไปจากมิติที่เราคุ้นเคย ราวกับว่ามีมือที่มองไม่เห็นมาดึงมันออกไปจากกระดานหมากรุกของโลกใบนี้ ความลับที่ซ่อนอยู่ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองหรือการก่อการร้าย แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า โลกที่เราอยู่อาจไม่ใช่โลกเดียวที่มีอยู่จริง และ MH370 คือเหยื่อรายแรกที่ถูกกลืนกิน โดยประตูที่เปิดออกในท้องฟ้าเหนือมหาสมุทรอันเวิ้งว่าง การหายตัวไปนั้นไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของคำถามที่ว่า พวกเขาไปที่ไหน และทำไมพวกเขาถึงได้ทิ้งร่องรอยแห่งความหวาดกลัวไว้เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นรอยแยกแห่งเวลา โลกคู่ขนาน โมฆะหรือผู้พิทักษ์ประตูมิติ คำตอบสุดท้ายที่ถูกซ่อนอยู่คือ ความจริงที่ว่า MH370 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบิน แต่เป็นกุญแจที่เปิดเผยความอ่อนแอของความเป็นจริงของเรา การหายตัวไปของมันพิสูจน์แล้วว่า มิติที่เราเชื่อมั่นว่ามั่นคงนั้น มีช่องโหว่ มีประตูที่เปิดออกสู่ความมืดมิดที่ไร้สิ้นสุด และเมื่อประตูนั้นเปิดออก ทุกสิ่งที่มีอยู่ก็สามารถถูกดึงเข้าไปได้คำตอบสุดท้ายที่กู้คืนได้จากสัญญาณรบกวน คือข้อความที่เป็นข้อความง่ายๆ แต่สั่นสะเทือนไปถึงขั้วหัวใจของผู้ที่ได้อ่าน ข้อความนั้นคือ เราไม่ได้หายไป แต่เราคือทุกที่และไม่มีที่ไหนเลย นั่นหมายความว่าชะตากรรมของ MH370 คือการถูกฉีกขาด และกระจายออกไปในมิติทั้ง 7 ที่กล่าวมาข้างต้น พวกเขาไม่ได้อยู่ที่ใดที่หนึ่ง แต่พวกเขาถูกแบ่งออกเป็นเศษเสี้ยวของจิตสำนึกที่ลอยอยู่ในทุกความเป็นไปได้ และทุกครั้งที่เครื่องบินลำอื่นบินผ่านจุดนั้น พวกเขาก็ยังคงส่งเสียงสะท้อนของความหวาดกลัวกลับมาหาเรา MH370 คือการเตือนภัยว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาลนี้ และความลับที่โลกไม่เคยบอกเราคือ ความเป็นจริงที่เราเห็นเป็นเพียงแค่ชั้นบางๆ ที่พร้อมจะแตกสลายได้ทุกเมื่อ ทฤษฎีแรกที่น่ากลัวที่สุดคือ รอยแยกแห่งเวลา นักวิเคราะห์บางคนพบความผิดปกติของข้อมูลดาวเทียม ที่ชี้ว่า MH370 ไม่ได้อยู่ในพิกัดที่เราคิด แต่ถูกผลักเข้าไปในมิติของเวลาที่แตกต่างกัน เราอาจกำลังมองหาซากเครื่องบินที่ยังไม่เคยมีอยู่ หรืออาจจะสูญสลายไปแล้วเมื่อหลายสิบปีในอนาคต มีรายงานที่ไม่ได้รับการยืนยัน ถึงการพบเห็นเศษชิ้นส่วนที่มีโลโก้คล้าย MH370 แต่ผลิตด้วยวัสดุที่ไม่รู้จักในปัจจุบัน และสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ มีการตรวจจับสัญญาณวิทยุที่อ่อนมากๆ แต่มีความถี่ที่ผิดเพี้ยนไปจากมาตรฐานโลกปัจจุบัน สัญญาณเหล่านั้นมีเสียงกรีดร้องที่ยาวนาน และบิดเบี้ยว ราวกับว่าผู้โดยสารถูกแช่แข็งในห้วงเวลาที่กำลังไหลเร็วกว่าปกติทำให้เสียงของพวกเขาถูกยืดออกไป จนกลายเป็นเสียงกระซิบที่น่าขนลุก ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาอยู่ในอดีตที่ห่างไกล หรืออนาคตที่กำลังแตกสลาย แต่สิ่งที่แน่นอนคือ MH370 กลายเป็นวัตถุที่ลอยอยู่ในห้วงเวลาที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้ และอาจจะโผล่ออกมาอีกครั้งในยุคสมัยที่เราไม่สามารถจดจำได้ ทฤษฎีที่ 2 คือ การลื่นไถลสู่มิติคู่ขนาน นักวิชาการด้านควอนตัมบางคนเชื่อว่า ณจุดที่ MH370 หายไป มีความหนาแน่นของสนามแม่เหล็กโลกที่ผิดปกติอย่างรุนแรง ซึ่งอาจทำให้เกิดอุโมงค์ควอนตัมที่เปิดขึ้นเพียงชั่วขณะ เครื่องบินทั้งลำไม่ได้ตก แต่ลื่นเข้าไปในโลกคู่ขนานที่คล้ายกับโลกของเรา แต่มีความแตกต่างที่ละเอียดอ่อนจนน่ากลัว ในมิตินั้น MH370 อาจจะยังคงบินอยู่ แต่ผู้โดยสารมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วเห็นโลกที่ผิดเพี้ยนไป เช่น ดวงอาทิตย์ที่มีสีม่วง หรือมหาสมุทรที่ไม่มีคลื่นเลยแม้แต่น้อย พวกเขายังคงใช้ออกซิเจนแบบเดียวกับเรา แต่บรรยากาศโดยรอบอาจเป็นพิษต่อจิตใจ มีรายงานจากผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสาร ที่อ้างว่าเคยจับเอ็กโคของสัญญาณวิทยุที่ชัดเจน แต่เนื้อหาของการสนทนาเป็นภาษาที่ไม่รู้จัก แต่มีความถี่ที่ตรงกับ MH370 สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าพวกเขากำลังพยายามติดต่อเราจากอีกฟากของความเป็นจริง แต่เราไม่เข้าใจภาษาของพวกเขา ราวกับเป็นเสียงกรีดร้องที่ถูกกรองผ่านกระจกที่บิดเบี้ยว ทฤษฎีที่ 3 คือ ติดอยู่ในโมฆะหรือช่องว่างระหว่างความเป็นจริง นี่คือจุดที่ไม่มีกฎฟิสิกส์ ไม่มีแสงและไม่มีเวลา นักทฤษฎีเชื่อว่าเมื่อมิติคู่ขนานสองมิติมาบรรจบกัน จะเกิดพื้นที่ว่างเปล่าขึ้นชั่วขณะ ซึ่ง MH370 เข้าไปติดอยู่ข้างใน พื้นที่นี้ไม่ใช่พื้นที่ทางกายภาพ แต่เป็นภาวะที่จิตใจและสาราดถูกย่อยสลายอย่างช้าๆ มีเพียงความมืดมิดที่ไร้สิ้นสุด และความรู้สึกของการมีอยู่ที่เป็นศูนย์ นักวิจัยที่พยายามจำลองสถานการณ์นี้ อ้างว่าพวกเขาได้รับแรงกระตุ้นทางจิตที่รุนแรงมาก ซึ่งแสดงถึงความหวาดกลัวอย่างที่สุดของคนหลายร้อยคนรวมกัน และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ บางครั้งโมฆะนี้จะคายสิ่งของกลับมาในรูปแบบของวัตถุขนาดเล็กที่มาจากเครื่องบิน แต่มีร่องรอยของการสึกกร่อนที่ไม่สามารถอธิบายด้วยสภาพอากาศของโลกเราเลย เหมือนกับว่าชิ้นส่วนเหล่านั้นถูกแช่อยู่ในสารเคมีที่ไม่รู้จักนานนับศตวรรษ การติดอยู่ในโมฆะไม่ใช่การตาย แต่เป็นการถูกลืมเลือนอย่างถาวรในความมืดที่ไร้ขอบเขต ซึ่งเลวร้ายกว่าความตายเสียอีก ทฤษฎีที่ 4 นำเสนอความสยองขวัญในระดับจิตใจ นั่นคือการย้ายถิ่นของจิตสำนึก MH370 อาจจะยังคงอยู่ตรงนั้น แต่ไม่มีใครอยู่ในนั้นอีกแล้ว ทฤษฎีนี้ระบุว่า ณ จุดที่มีความผิดปกติทางควอนตัมครั้งใหญ่ จิตสำนึกของผู้โดยสารและลูกเรือทั้ง 239 ชีวิต ได้ถูกดึงออกจากร่างกายไปพร้อมกัน และถูกส่งไปยังที่อื่น ที่พวกเขาไม่สามารถควบคุมได้ ร่างกายยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้ แต่ดวงตาว่างเปล่า เครื่องบินกลายเป็นเพียงยานพาหนะอัตโนมัติ ที่บินไปไร้จุดหมายจนเชื้อเพลิงหมด ความน่ากลัวคือผู้โดยสารรู้ตัว พวกเขากำลังมองผ่านดวงตาที่ว่างเปล่าของตัวเอง ในมิติที่สับสนวุ่นวาย พวกเขามองเห็นโลกที่พวกเขาจากมา แต่ไม่สามารถส่งเสียงหรือขยับร่างกายได้เลย จิตสำนึกของพวกเขาถูกขังอยู่ในมิติใหม่ ที่เต็มไปด้วยความทรมานทางจิตใจ และพวกเขาจะต้องทนเห็นร่างกายของตนเองล่องลอยไปตามชะตากรรม ภาพถ่ายอินฟราเรดของกองทัพเรือที่ถูกจัดว่าเป็นความลับสูงสุด อ้างว่าแสดงให้เห็นถึงเครื่องบินที่ยังคงลอยอยู่เหนือผิวน้ำ แต่ภายในห้องโดยสารกลับมืดสนิทและเงียบกริบ แม้ในขณะที่เครื่องยนต์ยังทำงานอยู่ ทฤษฎีที่ 5 เกี่ยวข้องกับพลังงานที่มองไม่เห็น พลังงานมืด นักฟิสิกส์บางคนสันนิษฐานว่าการเดินทางของ MH370 ได้ผ่านจุดที่มีการกระจุกตัวของสสารมืด หรือพลังงานมืด ซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของจักรวาลที่เรามองไม่เห็น พลังงานนี้ไม่ได้ทำลายเครื่องบิน แต่มันสร้างแรงดึงดูดขนาดใหญ่ที่สามารถบิดเบือนอวกาศและเวลาในท้องถิ่นได้ทำให้เครื่องบินถูกดึงเข้าไปในกระเป๋าพกพา หรือ Pocket Dimension ขนาดเล็กที่ซ่อนอยู่ในผ้าของความเป็นจริงของเรา กระเป๋ามิตินี้อาจจะมีขนาดเล็กและอยู่ได้ไม่นาน แต่สำหรับผู้ที่อยู่ข้างใน มันคือความหนาวเย็นที่กัดกินทุกอย่าง และแรงกดดันที่บีบคั้นอากาศให้กลายเป็นของเหลว สิ่งที่น่ากลัวคือ กระเป๋ามิตินี้สามารถเคลื่อนที่ได้ มันไม่ได้หยุดอยู่กับที่ นั่นหมายความว่า MH370 กำลังลอยอยู่ในความมืดมิดทางจักรวาล และอาจจะโผล่ออกมาที่ใดก็ได้บนโลก หรือนอกโลกของเรา ในเวลาใดก็ได้ที่พลังงานมืดตัดสินใจ ปล่อยมันออกมา ซึ่งอาจเป็นศตวรรษหน้าหรือพรุ่งนี้เช้าในรูปแบบที่บิดเบี้ยวจนน่ากลัว ทฤษฎีที่ 6 เป็นทฤษฎีที่เศร้าและน่าขนลุก นั่นคือโลกแห่งเสียงสะท้อน ทฤษฎีนี้ระบุว่า MH370 ไม่ได้หายไป แต่เป็นภาพสะท้อนทางควอนตัมจากเหตุการณ์ในมิติอื่น ที่เครื่องบินประสบอุบัติเหตุจริง สัญญาณที่เรารับได้ หรือเศษชิ้นส่วนเล็กๆ ที่พบบ้างเป็นบางครั้ง ล้วนเป็นเพียงคลื่นรบกวนที่ทะลุผ่านมิติมาสู่เรา มันคือผีของเครื่องบินที่ประสบชะตากรรมไปแล้วในโลกคู่ขนาน ในบางช่วงเวลาที่มิติโลกเรา และมิติโลกคู่ขนานเหล่านั้นใกล้กันมากๆ เราจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของ MH370 ชั่วคราว มีผู้เชี่ยวชาญด้านการบินที่อ้างว่าเคยได้ยินเสียงเคาะสั้นๆ จากห้องโดยสารที่ว่างเปล่า ในขณะที่เครื่องบินผ่านจุดที่ MH370 หายไป เสียงนั้นไม่ดังพอที่จะเป็นสัญญาณ แต่ดังพอที่จะทำให้รู้สึกถึงความสิ้นหวัง นั่นคือเสียงสะท้อนจากผู้โดยสารที่เสียชีวิตไปแล้วในอีกมิติหนึ่งกำลังเคาะที่กระจกเพื่อขอความช่วยเหลือจากโลกที่เราอยู่ ภาพสะท้อนนี้จะไม่คงอยู่ถาวร มันจะจางหายไปเสมอ ทำให้ MH370 กลายเป็นปริศนาที่ไม่มีวันไขขอก เพราะเรากำลังตามหาผีที่ถูกสร้างขึ้นจากความตายในมิติอื่น ทฤษฎีที่ 7 คือทฤษฎีที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด ผู้พิทักษ์ประตูมิติ บางคนเชื่อว่าจุดที่ MH370 หายไป ไม่ใช่รอยแยกตามธรรมชาติ แต่เป็นจุดนัดพบที่ถูกสร้างขึ้นโดยสิ่งมีชีวิตขั้นสูง ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ควบคุม หรือผู้พิทักษ์แห่งพรมแดนระหว่างมิติ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ได้ทำลายเครื่องบิน แต่มันเก็บเกี่ยวเครื่องบินทั้งลำไปเพื่อวัตถุประสงค์ที่ไม่รู้จัก อาจจะเป็นการทดลอง การเก็บตัวอย่างทางชีวภาพ หรือการใช้เทคโนโลยีของมนุษย์ เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างขนาดใหญ่ของพวกเขา มีหลักฐานที่ไม่เป็นทางการจากนักดาราศาสตร์ ที่จับภาพวัตถุขนาดใหญ่ ที่มีรูปร่างเป็นทรงกลมสีดำสนิท เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือจินตนาการ ในบริเวณที่ MH370 หายไป ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน วัตถุนั้นไม่ได้เป็นเครื่องบิน ไม่ใช่ดาวเทียม แต่เป็นบางสิ่งที่ดูเหมือนเครื่องมือ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อดึงดูดและขนส่งวัตถุขนาดใหญ่ การหายไปของ MH370 จึงเป็นเพียงการจับที่สมบูรณ์แบบโดยผู้พิทักษ์ประตูมิติเหล่านี้ และผู้โดยสารทั้ง 239 ชีวิตไม่ได้ตาย แต่กำลังถูกตรวจสอบและวิเคราะห์อยู่ในห้องทดลองของสิ่งมีชีวิตจากอีกฟากของจักรวาล หลายปีผ่านไป ปริศนา MH370 ยังคงเป็นแผลเปิดในใจของโลก แต่แล้วก็มีการค้นพบใหม่ที่น่าตกใจ ข้อมูลการบินที่เสียหายมากถูกกู้คืนได้ และมันบันทึกภาพสุดท้ายก่อนที่สัญญาณจะดับไป ภาพนั้นไม่ใช่ภาพของมหาสมุทร แต่เป็นภาพของหน้าต่างห้องโดยสารที่บิดเบี้ยวผิดรูป สิ่งที่สะท้อนอยู่ในกระจก ไม่ใช่ใบหน้าผู้โดยสาร แต่เป็นเงาที่ยาวและบิดเบี้ยวที่ดูเหมือนจะลอยอยู่เหนือพวกเขา เงาเหล่านี้ไม่ได้มีรูปร่างมนุษย์ แต่เป็นโครงร่างของสิ่งมีชีวิตที่ผอมแห้ง มีแขนขาที่ยาวเกินจริง และดวงตาที่ไม่มีสี ภาพที่บันทึกไว้นั้นชี้ให้เห็นถึงความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นในวินาทีสุดท้ายของผู้โดยสาร เมื่อพวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่ได้ถูกธรรมชาติลงโทษ แต่ถูกบางสิ่งที่มาจากนอกมิติของเราเข้ามารับตัวไป ความมยงขวัญไม่ใช่การตกสู่พื้น แต่เป็นการตระหนักรู้ว่าพวกเขาถูกเลือก ถูกพาไปโดยความมืดมิดที่ไม่อาจเข้าใจได้ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ภาพสุดท้ายนี้ถูกส่งกลับมาเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่ร่องรอยทั้งหมดจะถูกลบออกไปอย่างสมบูรณ์ ราวกับเป็นคำเตือนจากอีกฟากของความเป็นจริง